ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวง random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าความโชคดีกำลังจะมาพร้อมรักครั้งใหม่ คุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็รัก หัวข้อน่าสนใจเช่นเคยนะครับ random วันนี้โชคดีกำลังจะมาพร้อมรักครั้งใหม่อยู่เฉยๆเขาก็รัก ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการดูควบคู่กันไปเป็นการ double พลังงานนะครับ เป็นการ double check เสริมพลังงานทวีคูณ 2 เท่านะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่จะใช้ไพ่ทั้ง2สำรับในการดูร่วมกัน โดยเราจะมาเริ่มสำรับที่ 1 กันก่อนนะครับ มาเช็คพลังงานกันวันนี้นะ ความโชคดีที่จะมาพร้อมกับความรักครั้งใหม่ คุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็รักนะครับ เหมาะอย่างมากสำหรับคนที่รอคอยเรื่องความสัมพันธ์อยู่หรือรอคอยโชคดีอยู่ก็แล้วแต่ทำใจสบายๆนะครับนะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะ ทำใจสบายๆระลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพหรือจะทำใจให้ปลอดโปร่งโล่งสบายเป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ โอ้โหสามดาบมาเลย ยังไม่ต้องใจเสีย ยังไม่ต้องเสียใจ ยังไม่ต้องใจแป้วสามดาบ Three of Swords ออกมาทำไมใบแรกขอใบที่สองขยายหน่อยสิ คุณมีเรื่องเจ็บปวดใจใดๆอยู่หรือไม่อกหักมาหรือเปล่า หรือถ้าไม่เกี่ยวกับการอกหักคุณเสียใจเรื่องอื่นอยู่ อาจจะผิดหวังเรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัว หรือว่าผิดหวังจากการงานมาก็เป็นไปได้นะครับ อย่าเพิ่งไปตีความสามดาบว่าจะต้องอกหักเสียใจจากความรักเสมอไปเดี๋ยวมาดูใบขยายสิคุณผิดหวังเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าสามดาบจะบอกอะไร โอ้ The Magician รู้ละเดี๋ยวขออีกใบ The Magician ไพ่หมอดูไพ่ครูบาอาจารย์การศึกษา ผมมองว่าคุณอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้สักอย่างแล้วไม่ได้ดังหวังหรือยังไม่ได้ได้ช้าอะไรแบบนี้แล้วคุณก็มีความใจร้อนผมรู้ละ ไม่ใช่ความเสียใจหรอกสามดาบแรกเนี่ย คุณน่าจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วยังไม่ได้สักทีจนท้อใจ ถูกไม่ถูกเดี๋ยวมาดูใบต่อไปสิ โอ้โหชัดเลย The High Priestess คุณไปชอบคนมีเสน่ห์ไปชอบคนที่เรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณไปชอบคนมีเสน่ห์เอาจริงตัวคุณก็มีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่แต่มันก็นะโชคชะตาชีวิตบางทีเหมือนเล่นตลกนะเราไปชอบเขาเขาก็ไม่ชอบเรามีคนมาชอบเราเราก็ไม่สนใจเหมือนเป็นวงจรวัฏจักรวนกันไปอ้าวเราไปชอบคนนี้คนนี้มีคนที่เขาชอบอยู่แล้วคนอื่นมาชอบเราเราไม่สนแล้วก็ชอบต่อๆกันไปแบบนี้คุณลองนึกภาพดูนะมันเป็นลักษณะนี้มีโอกาสที่คุณจะไปหลงรักหลงชอบคนมีเสน่ห์แล้วยังไม่เกิดอะไรดีๆเกิดขึ้นความสัมพันธ์ดำเนินไปช้าหรือแม้แต่บางท่านขออนุญาตทำนายตามตรงว่า อาจจะถูกเมินมาแบบนี้อย่าว่ากันนะผมทำนายตามหน้าไพ่นะ ประมาณนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับคนเรามีเป็นล้าน จะไปคาดหวังให้ใครถูกใจเรา 100% เป็นไปไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ลองดูไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไปชอบคนมีเสน่ห์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะมีตัวเลือกเยอะเป็นธรรมดามีโอกาสผิดหวังมันก็สูงมากขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณเคยไปมูไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ผมว่าคุณมีโอกาสได้เดี๋ยวมาดูใบถัดไปกันต่อสิ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรหรือจะมีความโชคดีอะไรเข้ามา โอ้โห The Moon คิดมากกังวลขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะอันนี้แนะนำกันตามประสาเพื่อนๆพี่น้องกันให้มองผมเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้นะ หน้าไพ่บ่งบอกชัดเลยว่าตอนนี้คุณอาจจะกังวลมากไปไม่ว่าจะกังวลเรื่องความสัมพันธ์หรือกังวลเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์บางคนบางท่านความสัมพันธ์ค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่คุณอาจจะกังวลเรื่องงานเรื่องญาติพี่น้องหรือมีปัญหากับคนที่ทำงานแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลขึ้นได้บางคนที่ทำงานไม่มั่นคงก็เกิดความกังวลว่าฉันจะตกงานวันไหนไหมความมั่นคงของหน้าที่การงานจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ย้ายงานเปลี่ยนงานดีไหมอะไรแบบนี้ก็ได้หรือบางท่านอาจจะขออนุญาตนะบางท่านคิดมากจริงๆคิดทุกเรื่อง การงานก็กังวลความสัมพันธ์ก็กังวลยังห่วงการเงินหรือห่วงไปถึงคนอื่นๆเก็บเรื่องคนอื่นมาคิดอีกแม้แต่บางท่านนะขออนุญาตแนะนำตรงๆนะอันนี้นะบางท่านดูข่าวอะไรมาแล้วก็เก็บมาหดหู่เก็บมาคิดตามอีกเป็นไปได้นะครับขอให้ระวังความคิดนะ แนะนำด้วยความหวังดีนะครับเราไม่ได้ว่ากันนะหน้าไพ่มาแบบนี้ก็ทำนายตามตรง คุณกังวลมาก อาจจะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ละท่านแต่กรณีที่มากสุดๆคือดังกล่าวไปแล้วแม้แต่เก็บเรื่องคนอื่นมากังวลเก็บข่าวประจำวันมากังวลแบบนี้ก็อาจจะทำให้คุณหดหู่ได้ระวังนะ ไพ่วันนี้ไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่ว่าเขามาเตือนเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปกันสิผมยังเชื่อมั่นว่าคุณจะโชคดีอยู่มี Magician ขนาดนี้นะการมูของคุณการที่เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะทำให้คุณโชคดีได้นะ นั่นไง ได้จริงๆหนึ่งดาบ Eight of Swords ถ้าคุณลดความกังวลได้ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ถูกที่ควรนะเรียกว่าเอาใจไปจดจ่อในสิ่งที่ถูกที่ควรคุณจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เอาการงานการเงินก่อนนะเวลานี้โดดเด่นมาตั้งใจทำอะไรทำให้เต็มที่ถ้าอยากเปลี่ยนงานพิจารณาดูดีๆว่างานใหม่ดีจริงหรือไม่ถ้าดีจริง move เลยขยับขยายเลยแต่ถ้ายังไม่ชัวร์ซ้ายก็ไม่ดีขวาก็ไม่ดีเลือกไม่ถูกแบบนี้ลองทำอันเดิมไปก่อนแล้วก็มองอันใหม่ๆควบคู่ไปกรณีคนที่อยากเปลี่ยนงานหรือหางานเสริมนะงานเดิมก็ทำแล้วทำงานเสริมในเวลาว่างแบบนี้ทดลองดูอันไหนมัน work กว่ากันก็ได้เช่นกันแต่ถ้าเรื่องการงานไม่มีปัญหาการเงินยังไปได้เรื่อยๆตอนนี้ถ้าคุณเป็นห่วงความสัมพันธ์อยู่คุณไม่ต้องกลัวพองานเงินดีเดี๋ยวความสัมพันธ์ดีเองอ่ะ ขอให้เชื่อมั่นในหนึ่งดาบ ความตั้งใจจะนำสิ่งดีๆมาให้แน่นอนนะครับ ขอให้ตั้งใจจริงแล้วคุณจะได้ทุกอย่างนะแล้วก็ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับมีเหตุการณ์ดีๆใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้บ้างหรือไพ่มีคำแนะนำใดๆนะ โห Justice พูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้เรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจใบนี้มาการันตียืนยันเลยนะว่าถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจจริง คุณจะได้รับความยุติธรรมในทุกๆเรื่องของชีวิตเลย การใช้ชีวิตส่วนตัวการงานการเงินความสัมพันธ์สังคมใดๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าโลกนี้ไม่แฟร์กับคุณเลย ฉันขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตมาทำไมไม่ได้ผลดีสักที ในไม่ช้านี้คุณจะได้นะครับ บางทีบางเรื่องมันก็แล้วแต่นะ โดยลำดับวาสนาการกระทำหลากหลายอย่างโชคชะตาฟ้าลิขิตด้วย โชคชะตาฟ้าลิขิตด้วยความขยันขันแข็งของตัวเองด้วย กรรมเก่าตามความเชื่อกรรมปัจจุบันอีกองค์ประกอบที่ควบคุมไม่ได้อีกมันเยอะไปหมด แต่ขอให้เชื่อว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับอ๋อแล้วใบนี้ราศีตุลก็เด่น คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนราศีตุลหรือได้เกี่ยวข้องกับคนราศีตุลคนราศีตุลมีโอกาสนำโชคมาให้ หรือแม้แต่มีโอกาสจะได้ว่าที่คนรักเป็นคนราศีตุลก็ยังได้นะครับ เรื่องราศีเรื่องธาตุอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปล็อกสเปคนะ เราทำนายไปตามหน้าไพ่ดูเป็นข้อมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีราศีอื่นๆธาตุอื่นๆตามออกมาอีกก็เป็นไปได้นะครับ นะ ใบถัดไปจะบอกอะไรกับเรา วันนี้หน้าไพ่ค่อนข้างดีปานกลางอยู่ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมจึงเน้นย้ำเสมอว่าอยากแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่กดข้าม เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อทุกเวลาตอนไหนก็ได้นะครับนะ ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ โอเค นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำว่าอย่ากดข้ามให้ดูให้ตลอด เพราะไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อไพ่ดีๆออกมาแล้ว The Hierophant เมื่อกี้นี้มี Magician การมูการขอพรการดูดวงอะไรก็แล้วแต่การกระทำใดๆที่คุณตามความเชื่อนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมายืนยัน The Hierophant ไพ่พระออกมาคุณสบายใจได้แล้ว ไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่การงานการเงินความรักความสัมพันธ์คุณจะได้ตามที่หวังที่ไม่เกินวาสนา และโดดเด่นกับหัวข้อนี้ที่ว่าความโชคดีจะมาพร้อมกับรักครั้งใหม่ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็รัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้แล้ว คู่ครองคนรักคนใหม่ของคุณกำลังมา ถ้าคุณไม่มีใคร ถ้าคุณโสด ถ้าคุณเพิ่งหย่าร้างมา ถ้าคุณมองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ ถ้าคุณอยากได้มิตรใหม่ แม้แต่คนที่ยังไม่อยากมีคู่ แต่อยากได้เพื่อนดีๆ สักคนคุณจะได้ เอ้า รับไว้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขนาดนี้ ความสัมพันธ์ดีแน่นอนตามหัวข้อนะครับ ที่เหลืออยู่ที่ว่าคุณจะมองข้ามหรือไม่ เพราะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดคนดีๆ มาให้ แต่คุณอาจจะมองข้าม คุณอาจจะมองข้าม คุณอาจจะไม่เห็น คุณอาจจะมัวแต่ไปโฟกัสอย่างอื่น บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคนที่คู่ควรมาให้ แต่คุณมัวแต่ไปชอบอีกคนนึง จนไม่มองคนนี้เลย ก็มีโอกาสนะครับที่จะมองข้ามกันได้ พิจารณาดีๆ ดูคนที่เข้ากับเรามากที่สุดประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะได้คนที่คู่ควรไม่ว่าสถานะอะไร คนรักกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ได้หมดคนดีๆจะเข้ามานะครับ หลายคู่ก็พัฒนาความรักจากการเป็นเพื่อนเช่นกันนะอย่าได้ประมาทเพื่อนนะ บางทีเพื่อนอาจจะกลายเป็นคนรักที่ดีแสนดีของเราก็ได้นะครับ ไปกันต่อนะ บอกแล้วว่าให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปอย่ากดข้ามเชียวเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ต้นคลิปกลางคลิปท้ายคลิปออกมาตอนไหนก็ได้นะครับ จะได้รับพลังงานดีๆโชคดีไปด้วยกันนะ ผมรับด้วย8ดาบไม่ต้องกลัว คุณอยู่ในภาวะที่ตัดสินใจไม่ถูกนะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรแบบนี้ มันเกี่ยวเนื่องกับ The Moon เมื่อกี้ความกังวลกับ3ดาบตอนแรกนะ คุณยังคงมีภาวะจิตใจที่อาจจะขุ่นมัวหรือตัดสินใจไม่เด็ดขาด ลังเลใจแบบนี้ก็ได้ คุณไม่ต้องกลัว8ดาบ8ดาบเป็นแค่ไพ่อุปสรรคที่ออกมาเตือนว่าช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกมืด8ด้านทำอะไรไม่ถูก ให้ตั้งสติเยอะๆ พอสติมาเดี๋ยวปัญญาเกิดเองนะ ขอให้เชื่อมั่นนะครับ คุณเป็นคนที่มีความคิดที่เรียกว่าสร้างสรรค์เป็นมีความฉลาดในตัวเอง แต่บางทีเวลาคนเราขาดสติหรือมัวแต่คิดกังวลเนี่ยอาจจะทำให้คิดไม่ออกนะ เวลาเรากังวลมากๆ เราจะคิดเรื่องดีๆไม่ค่อยออก ใครก็เป็นผมก็เป็นนะ แต่พอเราทำใจให้นิ่งให้สบายสติมาปัญญาเกิด แต่นี่คิดอะไรก็คิดออกนะครับ แล้วก็โอ้10ดาบ คุณไม่ต้องกลัว10ดาบ10ดาบเป็นไพ่อุปสรรคอีกใบหนึ่งที่บอกว่าระวังความคิดมากจะทำให้คุณเจ็บป่วยคุณไม่ต้องกลัว10ดาบนะครับ ใบนี้ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องร้ายแรงอะไร เขาแค่มาเตือนว่าระวังความคิดมากกังวลมากจะทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอพักผ่อนน้อยหรือส่งผลต่อร่างกายจิตใจเกิดการเจ็บป่วยได้ทั้งทางกายทางใจแบบนี้นะครับ ก็ต้องแนะนำกันตามตรงว่ามีไพ่หน้าไพ่มาทรงนี้ก็คือลดความกังวลลดความเครียดเท่าที่เป็นไปได้หาอะไรทำหากิจกรรมงานอดิเรกทางโลกทำหรือจะไปทางธรรมปฏิบัติธรรมอะไรก็ได้ ปฏิบัติธรรมนี่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดว่าจะต้องไปนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดอะไร เอาตามสะดวกนะ กิจกรรมปฏิบัติธรรมที่เห็นกันนั้นเขาเป็นกุศโลบายเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ถ้าคุณสะดวกทำที่บ้านก็ได้นะ เอาตามสะดวกเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้ใจสงบอะนะ แล้วก็4ถ้วย Four of Cups เอาจริงๆคุณเป็นคนที่มีทางเลือกนะ แต่คุณไม่เลือก คุณมีทางเลือกแต่คุณไม่เลือก บางทีคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วแต่ไม่เอาไปชอบอะไรก็ไม่รู้ ขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะ อันนี้แนะนำตามหน้าไพ่จริงๆ ต้องทบทวนดีๆนะ ลองทบทวนดีๆ ว่าสิ่งที่คุณอยากได้อยู่ตอนนี้ คนที่คุณไปชอบอยู่ตอนนี้เขาดีจริงเหรอ งานที่คุณอยากทำตอนนี้ดีจริงหรือเปล่า สังคมที่คุณอยู่ตอนนี้ดีจริงหรือเปล่า บางทีคุณมัวโฟกัสบางสิ่งมากเกินไปจนมองข้ามของดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้นะครับนะ ด้วยความปรารถนาดีนะ มองผมเป็นเพื่อนคนหนึ่งก็ได้นะครับนะ จริงๆนะบางทีคนเราอยากได้อันเนี้ยไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีเราก็มองข้ามสิ่งดีๆที่เข้ามา ระวังนะ ระวังจะมองข้ามของดีๆ คุณมีทางเลือกที่ดีเข้ามาเรื่อยๆ แต่บางทีคุณไม่เอาเองนะ ไม่ได้ว่ากันนะ อันนี้แนะนำตรงๆด้วยความหวังดีนะครับ ไปกันต่อนะ แล้วก็ ความโชคดี จะมาพร้อมรักครั้งใหม่ ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็รักเชื่อผม นี่ไงมาแล้วพูดไม่ทันขาดคำไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจแล้วก็โอ้โห เขาตรงประเด็นที่เราอยากทราบมากๆเลยนะเราอยากรู้อยากถามอะไรเขาจะบอกเราตรงเป๊ะจริงๆอย่างแม่นยำ พูดไม่ทันขาดคำเรื่องความสัมพันธ์สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาความรักความสัมพันธ์ที่มาพร้อมความโชคดีอัศวินเหรียญมาแล้ว Knight of Pentacles รับไว้เลยใบนี้มาสัญญาณดีมาแล้วผมยังเชื่อมั่นใน Hierophant ใน Magician คุณเคยมูเคยขอพรสิ่งใดไว้บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้แล้วแต่คุณอาจจะมองข้ามถ้าคุณทบทวนดีๆสิ่งแวดล้อมคนแวดล้อมคุณอยู่ตอนนี้อาจจะมีคนดีๆเข้ามาแล้วที่ผ่านมาคุณอาจจะมองข้ามเขาลองมองดีๆนะครับคนดีๆมาถึงตัวคุณแล้วคนคนนี้มีโอกาสจะมามอบให้คุณทั้งความรักความสัมพันธ์ที่ดีมิตรภาพที่ดีแม้แต่โชคลาภด้วยนะคำว่าให้โชคลาภไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องผลประโยชน์อะไรแต่หมายความว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณจะมีโอกาสโชคดีนะได้มิตรดีได้เพื่อนดีมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แถมมีโชคมีลาภหรือมีโชคดีร่วมกันด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะดูดีๆครับเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วแต่บางทีที่ผ่านมาคุณนั่นแหละที่มองข้ามเขาไปเอง คนใกล้ตัวแน่ๆใช่ไม่ใช่ขอให้ไพ่ขยายหน่อยสิน่าสนใจพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วโอ้โหใช่เลย ถูกไหมถูก7ถ้วยออกมา Seven of Cups คุณมีตัวเลือกแต่คุณไม่เอาเองนะไม่ได้ว่านะอันนี้ทำนายตรงๆตามหน้าไพ่นะครับถ้าดีว่าดีถ้าไม่ดีหรือมีปัญหาติดขัดใดๆจะหาวิธีหาทางออกให้นะเรามาช่วยกันดูดวงอย่างสร้างสรรค์อย่าไปงมงายนะ ว่าดูดวงเป็นการวางแผนอนาคตดวงส่วนหนึ่งปฏิบัติเองส่วนหนึ่ง7ถ้วยขนาดนี้คุณมีทางเลือกแล้วนับวันคุณจะยิ่งมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆคุณอธิษฐานอะไรไว้คุณเตรียมตั้งตารอได้เลยว่าได้แน่ได้แน่ฉันได้แน่ขอให้เชื่อมั่นนะอธิษฐานในใจว่าสิ่งที่ขอไว้ฉันได้แน่ไม่เกินวาสนาและจะได้เกินคาดเข้ามาละลานตาเลือกไม่ถูกอ้าวคุณจะมีทางเลือกเยอะมากระดับเลือกไม่ถูกเลยนะครับคอยดูนะ หน้าไพ่เป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับ เชื่อนะ ขอให้เชื่อมั่นเราไม่ได้งมงายเราไม่ได้ปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นตามนี้แต่หน้าไพ่เขามาชี้ทางชี้นำว่ามันมีโอกาสจะเกิดแบบนี้ก็ลองดูลองวางแผนอนาคตกันดูนะครับนะไม่เสียหายนะครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเอ้ยโชคดีกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห8ถ้วยใบนี้ยิ่งการันตีเลยใบนี้ใบเดียวอาจจะดูหงอยๆนะแต่ในความหมายในบริบทนี้ในภาพรวมผมทำนายดีว่าใบนี้เขามาแนะนำฟันธงการันตีให้คุณว่า ถ้าคุณ move on จากสิ่งที่ไม่คู่ควรได้ ถ้าคุณ move on จากอดีตได้ ถ้าคุณไม่ยึดติดสิ่งเก่าๆ คุณจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าในทันที ย้ำว่าทันที ทันทีนี่หมายถึงปุบปับดูคลิปนี้จบได้เลยสำเร็จเลย หรือวันรุ่งขึ้น สัปดาห์ถัดไปเดือนถัดไปก็แล้วแต่วาสนาแต่ละท่าน อยู่ที่คุณ move on ได้ไวแค่ไหน move on ปุ๊บได้ปั๊บอ่ะการันตีใบนี้ลองดูนะครับ แต่ต้อง move on ได้จริง ๆ นะ หมายความว่าต้อง move on ได้จริง ๆ นะครับนะ โชคดีถึงจะมานะครับ ถ้าคุณยังเผลอคิดเรื่องเก่าๆอยู่ของใหม่ก็มักจะไม่เข้ามาหรอกนะครับ จากประสบการณ์ผมเลยนะ โชคดีกำลังมาพร้อมรักใหม่มาแล้ว confirm การันตีให้อ่ะ The Lovers ใบนี้ไม่ใช่เพียงความรักแบบหนุ่มสาว ไม่ใช่เพียงความรักฉันคู่รักเสมอไป ยังตีความได้ว่าคุณเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งคนสัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางทุกสรรพสิ่งรักคุณ รับไว้เลยนะครับ ผมขอรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะ เราต่างเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลูกรักพระเจ้า ขออะไรที่ไม่เกินวาสนาไม่เกินกรรมมีโอกาสได้สูงมากขอให้เชื่อมั่นเลย ท่องไว้เลยว่าฉันจะได้ ฉันจะได้ในสิ่งที่ถูกต้องคู่ควรกับวาสนาของฉันแบบนี้ประมาณนี้ กฎแรงดึงดูดก็ใช้ได้ การ manifest การอะไรก็สามารถใช้ได้เช่นกัน The Lovers คุณเป็นที่รักแน่นอน บางคนบางท่านด้อยค่าตัวเอง ว่าคนอย่างฉันคงไม่มีใครสนใจหรอก อย่าไปคิดอย่างนั้น คนเราทุกคนมีความสามารถมีคุณค่าในตัวเอง และมีคนที่ชอบคุณอยู่อย่างน้อยที่สุดเลยอันหนึ่งอย่างน้อยๆเลยนะ1คน2คน3คนต้องมีคนที่ชอบคุณอยู่เพียงแต่คุณอาจจะมองข้ามเขาเองดังกล่าวนะ ลองดูนะครับ สบายใจได้แล้ว The Lovers มาแล้ว ตรงหัวข้อเป๊ะ โชคดีกำลังมาพร้อมความรักใหม่ คุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็รัก ราศีมิถุนก็เด่นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรืออีกฝั่งหนึ่งก็ได้พลังงานสลับฝั่งกันได้ แล้วก็ โอ้โหยินดีด้วย ใบนี้ออกมา 6 ไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่แห่งความสำเร็จ Victory ออกมาแล้ว ผมขอรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะครับ หน้าไพ่ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุณก็มีกำลังใจดีขึ้น คุณได้ดูคลิปนี้แล้วคุณมีกำลังใจดีขึ้น คุณเริ่มเชื่อมั่น คุณเริ่มศรัทธานะครับ เริ่มมีความหวังขึ้นมา เรามาให้กำลังใจกันตรงๆตามหน้าไพ่ ดีว่าดี ถ้าไม่ดีจะแนะนำให้ดังกล่าวนะ แต่อันนี้ดีแล้วรับไว้เลยนะ 6 ไม้เท้าโชคดีมาแล้วรับไว้เลย ไปกันต่อ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ โอ้โห ยินดีล่วงหน้า ทุกท่านที่รับชมคลิปอยู่คลิปนี้อยู่ตอนนี้นะ ไม่ว่าคุณที่ดูเป็นประจำหรือคุณที่มาใหม่ เราจะโชคดีไปด้วยกัน 3 ถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีออกมาแล้ว ดีว่าดี 3 ถ้วยความยินดีออกมารับไว้เลยนะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น หรือคุณจะเจอสิ่งดีๆ เมื่อไปงานมงคล ไปงานเฉลิมฉลอง ไปงานเลี้ยงใดๆ มีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจอะไรประมาณนี้รับไว้เลยโอเค เดี๋ยวไปดู สำรับที่ 2 กันต่อเนื่องเลยว่าไพ่สำรับที่ 2 มีอะไรอยากขยายความเพิ่มเติมหรือไม่นะครับทำการ double check พลังงานด้วยว่าบางทีจะมีโอกาสไหมที่วันนี้จะมีความโชคดี 2 เท่าทวีคูณไพ่สำรับที่ 2 จะมีพลังงาน double ทวีคูณโชค 2 ชั้นออกมาหรือไม่มาดูกันนะครับ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles รับไว้ด่วนเลย โชคดีมาแล้วพร้อมความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ดีๆมาพร้อมโชคดีอยู่เฉยๆเขาก็รักหนึ่งเหรียญใบนี้ใบเดียวคือโชคลาภแต่ในบริบทนี้คำถามนี้หัวข้อนี้ผมตีความว่าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ที่มาพร้อมโชคดี รับไว้เลยนะครับ ไม่ธรรมดา เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในการมูของคุณนะครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เอ้ย โอ้ย The Chariot The Chariot ตัวแทนแห่งความสำเร็จอีกใบหนึ่งและเป็นตัวแทนราศีกรกฎก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรืออีกฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ พลังงานสลับฝั่งกันได้ ที่แน่ๆใบนี้มาการเดินทางเด่นมาก เรียกว่าเป็นไพ่แห่งชัยชนะอีกใบหนึ่ง หมายความว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ถ้าคุณไม่อยู่นิ่ง คุณไม่อยู่เฉย มุ่งมั่นตั้งใจจริงดังกล่าวไปแล้วทั้งหมดแล้วครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน ความสำเร็จกำลังเดินทางมาหาคุณนะ ความสำเร็จเดินทางมาหาคุณไม่ได้แปลว่าให้นั่งเฉยๆนิ่งนอนใจ ดวงดีหมายถึงฟ้าเปิดทางสะดวกขอให้มุ่งมั่นทำความดีคิดดีทำดี มีใช้โอกาสที่มีอยู่ให้คุ้มค่านะครับ ดวงดีถ้านั่งเฉยๆก็ไม่ได้นะ ผมย้ำเสมอ ดวงดีหมายถึงฟ้าเปิดทางสะดวก อุปสรรคน้อย มีโอกาสสำเร็จสูง นี่คือความหมายของดวงดีแบบสร้างสรรค์แบบไม่งมงายนะครับ ประมาณนี้รับไว้เลยนะครับ The Chariot คนที่ทำงานด้านการเดินทางก็เด่นนะ เกี่ยวกับยานพาหนะ หรือเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องมีการเคลื่อนไหวไปโน่นมานี่ตลอดเวลาก็เด่น แล้วก็ โหหกดาบสอดคล้องกับ Chariot เมื่อกี้หกดาบไม่ใช่ไพ่อุปสรรคเสียทีเดียวหกดาบเป็นไพ่ระยะห่างทางไกลนะครับ บ่งบอกถึงว่าถ้าคุณมีการเดินทางเป็นประจำนะสอดคล้องกับ Chariot เมื่อกี้ การเดินทางนำโชคจริง ๆ ทั้งโชคด้านการงานการเงิน และโชคด้านความสัมพันธ์ มีโอกาสที่คุณจะได้พบปะคนทางไกล มีคนทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องมาจีบมาสานสัมพันธ์มาเป็นมิตรมาทำธุรกิจร่วมกัน มาประชุมสัมมนามาพบปะอะไรแบบนี้ และมาแบบรู้จักกันจริง ๆ ไม่ได้มาจีบลอยๆนะครับต้องรู้จักกันจริง ๆ เท่านั้นใครมาจีบลอยๆ ไม่มีตัวตนระวังโดนหลอกอย่าไปยุ่งอย่าไปข้องเกี่ยวนะครับนะต้องรู้จักกันจริง ๆ มีหัวนอนปลายเท้าจับต้องได้แบบนี้ โชคดีจากทางไกล คนไกลเดินทางมาหา หรือคุณเดินทางไกลไปหาใครก็แล้วแต่ดีทั้งนั้นณช่วงเวลานี้ ถ้าบางท่าน ค่อนข้างอยู่บ้านไม่ได้เดินทางไปไหนถามว่าจะโชคดีไหมก็สามารถโชคดีได้เช่นกัน เพราะเราไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเดินทางตลอด แต่การเดินทางจะเกื้อหนุนให้เกิดโชคดีได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณอยู่ติดบ้านอยู่ติดที่ไม่ค่อยได้ไปไหน นั่นหมายความว่าให้ใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวนี้สื่อสารสะดวกนะ อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์อะไรทุกอย่างมันสะดวกไปหมดอะ แม้แต่อยู่บ้านเฉยๆก็สามารถติดต่อโลกภายนอกได้เช่นกันนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ โอ้โห Wheel of Fortune โชคดีมาแล้วครับ รับไว้เลย ใบนี้จริงๆ ถ้าใบเดียวมันเป็นได้ทั้งโชคขาขึ้นและขาลงกงล้อโชคชะตาที่หมุนเวียนไปเรื่อยดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไป แต่บริบทนี้ผมทำนายดีเพราะไพ่แวดล้อมดีมากๆ ช่วงนี้เป็นเวลาโชคดีของคุณดวงขาขึ้น หยิบจับอะไรมักประสบความสำเร็จโดยง่าย ถ้าที่ผ่านมาเคยผิดหวังบ่อยๆ จากนี้ไปดวงคุณจะดีขึ้น และย้ำนะ ดวงดีต้องขยันนะ ไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆนะครับ โอเคไปกันต่อเลยนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเจอมิตรใหม่แน่นอน ดวงมาแบบนี้ไพ่มาทรงนี้ มิตรใหม่ที่เข้ามาเป็นมิตรที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี พัฒนาเป็นคนรักคู่ครองที่ดีได้ พร้อมนำความโชคดีมาให้ด้วยนะ เรียกว่าดวงสมพงษ์กันคบกันแล้วเจริญแบบนี้ แล้วคุณไม่ต้องทำอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ อยู่เฉยๆเขาก็รักตามหัวข้อเลยนะครับ โอ้โห เด็กถือไม้เท้า มีดวงกินเด็ก <laughs> ได้คบคนอายุน้อยกว่า หรือการร่วมงานหรือการเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยจะทำให้ชีวิตคุณสดชื่นแจ่มใสแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้ามองไม่ได้มองแบบคู่ครองนะ คุณจะได้บริวารดี แต่ถ้ามองแบบคู่ครองมีโอกาสได้แฟนเด็ก ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ อีกสักใบสองใบก็คงพอแล้ววันนี้พลังงานชัดเจนมากว่า โชคดีกำลังมาพร้อมรักครั้งใหม่จริงๆนะครับ แล้วก็ โอ้โห ราชาถ้วยไม่ธรรมดา จะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เข้ามา ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครั้งนี้มีโอกาสเข้ามามากกว่า1คน เลือกดีๆ เลือกที่ถูกที่ควรเลือกที่ใช่ เอาที่ตรงใจที่สุดคุณไม่ต้องรีบร้อน ผมกล่าวไปตอนแรกตั้งแต่ไพ่7ถ้วยแล้วว่าคุณจะมีทางเลือกมากมายจะเลือกไม่ถูก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณจะได้พบได้เจอนะครับ คนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกเด่น คนที่มีบุคลิกอบอุ่น ใจดีมีเมตตาโปรไฟล์ดีก็เด่น ลองไปสังเกตดูนะครับ จะมีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณ มาเป็นคนรักก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้ และนำความโชคดีมาให้ ย้ำเลยว่าหัวข้อนี้ตรงเป๊ะตามหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้ความสัมพันธ์ดีๆครั้งนี้ คุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเขาก็รักนะ ไม่ต้องไปวิ่งตามใครแล้ว ลองมองรอบๆตัวนะ ชัดแจ๋ว Devil การันตี คนที่เข้ามานี้หลงเสน่ห์คุณมาก คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ และคนที่เข้ามาก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์เช่นเดียวกันนะครับ พลังงานสามารถเป็นได้ทั้งสองฝ่าย และใบนี้ตีความในทางโลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทั้งคุณและเขาเมื่อคบหากันแล้วจะตกหลุมรักซึ่งกันและกันเป็นอย่างมาก หลงไหลกันมาก เรียกว่า Devil ทำงานเต็มที่ ความสัมพันธ์ทางกายเสน่หามาเต็ม อ้าวไม่ต้องพูดกันเยอะใบนี้ Devil รู้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ อิ่มหนำสำราญแน่นอน ขออีกสักใบสิครับ ส่งท้าย คุณโชคดีแน่นอน เจอความรักที่ดีที่มาพร้อมความโชคดีแน่นอน แล้วไม่ต้องไปวิ่งตามหาใครด้วย อยู่เฉยๆเขาก็รัก นี่ ราชาดาบ จะมีเข้ามามากกว่า 2-3 คนนะเนี่ยทำไปเล่นไป หรืออย่างน้อยๆก็คือผู้ใหญ่จัดหามาให้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ก็ได้ ขออีกสักใบสิอ่ะ จะได้ไม่คาใจ <laughs> โอ้โหพอละใบนี้พอละ8ไม้เท้า Ace of Wands Ace of Wands ไพ่ของความก้าวหน้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าตรงตามภาพไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลแบบ original ว่าไว้ชัดเจนว่า8ไม้เท้าคือความก้าวหน้าทุกๆเรื่องแม้เราจะโฟกัสที่เรื่องความสัมพันธ์ในหัวข้อนี้แต่ไม่ว่าคุณจะอยากได้สิ่งไหนก็แล้วแต่มันจะประสบความสำเร็จรอบด้านน่ะการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่จะดีอยู่ในขาขึ้นอยู่ในช่วงโชคดีเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในกงล้อโชคชะตาเชื่อมั่นในหน้าไพ่และเชื่อมั่นในตัวเองนะครับคำทำนายผมไม่อาจไปเปลี่ยนชีวิตคุณได้แต่อย่างน้อยที่สุดเอาไปใช้ช่วยวางแผนอนาคตได้ผมก็ดีใจแล้วนะครับประมาณนี้โอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบเป็นใบสรุปของสรุปจริงๆอีกหนึ่งใบตามธรรมเนียมของเรานะครับเป็นไพ่ใบส่งท้ายที่จะบ่งบอกถึงว่าวันนี้พรุ่งนี้คุณมีโอกาสจะได้เจออะไรทิศทางชีวิตควรจะเป็นยังไงต่อไปวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ระยะเวลาอันใกล้นี้ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหราชินีถ้วยเอ้ยไม่ธรรมดาวันนี้ อย่าลืมนะผมบอกแล้วให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ มาสรุปใบสุดท้ายวันของวันนี้ราชินีถ้วย เมื่อกี้มีราชาถ้วยไปแล้วคุณเห็นไหมครับ คู่กันชัดๆราชาถ้วยและราชินีถ้วยปรากฏออกมาในวันนี้พลังงานดวงสมพงษ์คุณจะได้เจอคู่สมพงษ์คนที่คู่ควรเขาจะเข้ามารักคุณนำความโชคดีมาให้ด้วยนะครับคุณจะโชคดีเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่นอนรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับนะอยู่เฉยๆเขาก็รักไม่ต้องไปวิ่งตามใครแล้วนะครับขอให้เชื่อมั่นว่าเราก็มีดีและเรากำลังจะโชคดีคุณกำลังจะโชคดีทุกคนกำลังจะโชคดีไปด้วยกันรับไว้เลยนะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ